สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เรียกร้องกรมราชทัณฑ์เปิดเผยผลชันสูตรและสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร หรือบุ้งทะลุวังอย่างโปร่งใส หลังจากไปร่วมงานศพเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม โดยเฉพาะการใส่ท่อช่วยหายใจผิดตำแหน่งที่อาจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต มิเช่นนั้นจะเกิดความเข้าใจผิดและบาดหมางในสังคม นายพิธากล่าวได้ว่ากรณีที่สังคมตั้งข้อสงสัยเรื่องคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าเป็นสาเหตุให้บุ้งอดอาหารนั้นต้องแยกให้ชัดเจน เพราะสิ่งที่บุ้งต่อสู้คือการเข้าถึงสิทธิประกันตัว ความเสมอภาคทางกฎหมาย และสิทธิการเข้าถึงทนายความมากกว่า พร้อมกันนี้นายพิธายังย้ำว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ฉกฉวยโอกาสการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชน ซึ่งมีความเป็นอิสระแม้จะเห็นต่างกันบางเรื่อง ยืนยันไม่หวังผลประโยชน์ทางการเมือง และให้เกียรติครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นหลัก นอกจากนี้นายพิธายังแสดงความห่วงใยต่อตะวันที่สูญเสียเพื่อนอย่างบุ้ง โดยฝากถึงพ่อแม่ให้ดูแลและเตือนตะวันว่าชีวิตสำคัญ อย่าเสี่ยงซ้ำรอยบุ้ง เพราะการต่อสู้อย่างอีกยาวนาน สุดท้ายนายพิธาได้ย้ำถึงข้อเรียกร้อง ห้า ข้อต่อกรมราชทัณฑ์ ครอบคลุมตั้งแต่ความโปร่งใสในการดูแลผู้ป่วย การรื้อคดีจากต้นน้ำ การเร่งรัดการนิรโทษกรรม ไปจนถึงการพูดคุยกันในสภาอย่างมีวุฒิภาวะ เพื่อไม่ให้ใครต้องสูญเสียชีวิตจากความเห็นต่างทางการเมืองอีก